เอาหลีกไปเลยเด็กๆอะไร
ขณะที่โชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมเชลซีอันดับ 3 พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์ดับข่าวที่ปล่อยตัวปีเตอร์เช็คหลังเรียกติโอคุกตัวมือกาวทีมชาติเบลเยียมกลับเข้ามาร่วมทีมหน้าตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลใหม่
ในระหว่างกวาดบ้านเนี่ยดูเอาเองคิดเอาเอง เฮ้ยไปเร็ว ดู มัน ให้พ่อกวาดบ้านอยู่
โดยกุนซือชาวโปรตุเกสก็เชื่อว่าการมีผู้รักษาประตูระดับโลกอย่างเช็คและคุกตัวนั้นจะช่วยทีม
ดูแต่ละตัวดู ไม่ต้องเลย
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากค่ะ
เอานี่เอาของเล่นเอาไปนะ
ในการจัดแผนผู้เล่น 11 ตัวจริงของเชลซีฤดูกาลใหม่ พร้อมกับได้กล่าวว่าผู้จัดการทีมทุกคนในโลกคงอยากมีประตูอย่างคุกตัว
ไม่ได้เล่นด้วยพ่อจะกวาดบ้าน
เช็คและก็ชวาเซอร์ช่วยประคองทีมทำให้ทีมสีบลูเต็งแชมป์ในปีนี้ พร้อมสร้างไปด้วยผู้เล่นมากประสบการณ์แล้วก็นักเตะดาวรุ่งในตำแหน่งต่างๆ มากมายค่ะ สำหรับเชลซีก็จะประเดิมเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามพบกับเบิร์นลี่น้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา และขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่ามูรินโญ่นั้นจะเลือกใครเข้าซ้อมเป็นตัวจริงระหว่างปีเตอร์เช็คกับติโบคุกตัวสำหรับคุกตัวนั้นสร้างชื่อและเป็นมือผู้รักษาประตูมือดีหลังช่วยทีมตราหมีคว้าแชมป์สเปนมาครองได้สำเร็จค่ะ
ดำมองไม่เห็นเลยแต่ละตัว เออ